สวัสดีฉันคือดอร่า
ส่วนฉันบูส
วันนี้ฉันมีภารกิจอยากให้เพื่อนๆช่วยเพื่อนเราคนหนึ่งหลงทางเขาต้องการพบเพื่อนของเขาที่ท่าเรือเพื่อนๆชอบช่วยเหลือหรือเปล่าอืมว่าไง
ไม่ชอบเลย
ไม่ชอบ ไม่ชอบโอเคงั้นสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ พูดว่าชอบได้ไหมครับเพื่อนๆ
ทุกคนพูดคำว่าชอบ
ชอบ
ชอบ
Excellent
กู้กู้กากาผมชื่อแฟลปแจ็คครับ
ใครถามหล่อนยะ
ว่าแต่ท่าเรือมันอยู่ตรงไหนเหรอแฟลปแจ็คไม่รู้
โอเคครับทุกคนเราขอจบรายการไว้เพียงแค่นี้
เออดอร่าคือเราจะทำยังไงกันดีล่ะ
ตายจริงเราต้องเร่งแก้มันโดยดีทุกคนคะเรามีแผนที่ตะโกนให้คอแตกว่าแมป
แมปตะโกนให้แม่ด่าว่าแมปแมป
แม ป ดังขึ้นอีกเอาให้เส้นเสียงขาด
จ๊ะเอ๋สวัสดีทุกคนฉันคือพี่แผนที่นะ เรามาช่วยหนูน้อยแฟบแจ็คไปท่าเรือกันดีกว่า ก่อนอื่นมึงจะต้องโดดลงท่อน้ำขี้ เจจากนั้นท่อนี้จะส่งคุณไปเจอกับคุณยายใจดีนี่แด่ปลาใส่หน้าแม่งคุณยายอาจจะบอกทางไปท่าเรือได้นะและนี่ก็คือวิธีไปยัง port port ท่อน้ำคุณยายท่าเรือ
เราจะต้องไปที่ไหนที่แรกครับเพื่อนๆ ท่อน้ำคุณยายท่าเรือ พวกมึงแม่งเก่งว่ะที่สุดในใจกูก่อนอื่นเราจะต้องไปท่อน้ำเพื่อนๆเห็นท่อน้ำไหมคะ
ท่อน้ำ
เห็น ท่อน้ำอยู่ไหน
ข้างหน้าไง
ไอ้ลิงเผือกนั่นท่อน้ำ
จะจะจริงด้วย
เราโดดลงท่อกันจ้ะ
โดดโดดโดด
ทุกคนพูดว่าโอเพน พูดให้คอหอยมันกระเด็นออกมาเลย
ทุกคนพูดว่า open
ดูนั่นสิไอ้ลิงเอ้ยมันเปิดออกแล้ว
เราโดดมุดขี้กันเถอะดอร่า เอ้า
ขึ้นมาจนได้สถานที่ต่อไปคือที่ไหนคะ
ที่ไหน ไม่ตอบระวังเสียว
แม่งที่หนึ่งในใจกู ไปหาคุณยายใจดีกัน ไปไปไปพวกเรารีบไปเถิดหน้ารีบรีบเร็วไว
เราทำได้แน่ฉันรู้ด
เราทำได้แน่ฉันรู้ดี
ี โอ้รู้สึกว่าฉันพบซอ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 บ
โอ้ไม่พวกเราคงต้องรีบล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 บ
เละจนเห็นแค่ครึ่งตัว
โฮโฮทายาก็หายไม่ต้องกลัว ฉันว่านี่ต้องเป็นฝีมือสไวเปอร์แน่ๆเพื่อนๆเห็นสไวเปอร์ไหมคะ เพื่อนๆคะนั่นไม่ใช่สไวเปอร์เราเจอคุณยายใจดีแล้วค่ะ
ทำไมจมูกยายยื่นยื่น
ยายไปเสริมดั้งมาสิจ้าหลาน
เดี๋ยวนะทำไมเสียงยายแปลกๆล่ะ
<laughs> ยายไม่สบายเดะส
แล้วทำไมยายมีหางล่ะ
ิ คุณยายคะ คือพวกเราอยากไปท่าเรือค่ะ อ๋อท่าเรือน่ะเหรอ ฉันรู้สิ แต่ว่ามันก็จะมีข้อแลกเปลี่ยนนิดหน่อยนะ
ข้อแรกเปลี่ยนที่ว่าน่ะมันคืออะไร
คือคนใดคนหนึ่งจะต้องเสียสละและก็ถูกสังเวยเพื่อแลกกับคำใบ้จ้ะ ว้าวสังเวย ฟังดูน่าสนุกจังเลยนะบูธ
นี่มันหายนะชัดๆเจ้าพวกนี้ไม่รู้เลยว่าเจ้ายายใจดีที่ว่าเนี่ยคือจิ้งจอก
เพื่อนๆอยากให้ใครถูกสังเวยคะ ดังขึ้นอีก
ดูสิดอร่าฉันโดนสังเวยล่ะ
ฉันดีใจกับนายด้วยจริงๆ ฉันอิจฉาที่สุดเลย
ว้าวฉันดีใจมากๆเลย
เอาแล้วนะ สุดยอดเลยค่ะ คำใบ้คืออะไรคะ คำใบ้แรกก็คือ เดินไป ให้เดินไปไหนคะ นั่นคือคำใบ้แรกจะต้องมีคนถูกสังเวย โอ้ว้าว ตื่นเต้นค่ะ ครั้งนี้ฉันอาสาเองช่วยเหลือหนูน้อยแฟลปแจ็ค คำใบ้สุดท้ายก็คือ ทางซ้าย
คำใบ้แรกคือเดินไป คำใบ้ที่สองคือทางซ้าย รวมกันก็แปลว่าไปทางซ้ายสินะ
โชคดีนะจ๊ะหนุ่มน้อย
โว้วกัปตันคณะเก้าครับ